4 วัน 3 คืนออกกลางทะเลเพื่อเฝ้าหา ปลาปริศนานะครับไคจูยักษ์
ได้เลยใช้คำนี้ได้อย่างเดียวตอนนี้
คนไม่ตกปลาอยู่หนึ่งอัตรา เอาเฮ้ยโจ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  เอาโดนแล้วโดนแล้ว เป็นโจคันไหม
ทันไหม
สวย วันไหนคือวันที่รู้สึกว่าเราได้จับเงิน100 ล้านนะ
ปีแรกนั้นผมขายได้90 ล้าน 90 ล้าน
แรก 90
ใช่
เคยได้ยินปลาชื่อเรียกว่าอีโต้มอญไหม
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินเคยทานไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ ทำเป็นปลาดิบ
ใช่
กินดิบๆมันจะคาวไหมเนี่ยผมกินแบบนี้เลยได้ไหม
ถูกต้องได้แล้วก็ได้ฮะ ได้ลองดู เริ่มอัดหรือยังเริ่มอัดหรือยังสาระสวัสดีครับแหม งงละสิเห็นในไฮไลท์ออกทะเลสตูลตกปลาไปทำให้บังฮาซันอยู่แต่ทำไมผมมาเปิดรายการเนี่ยมาเปิดอยู่ในโรงแรมที่ไหนสักที่ต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์จริงณตอนนี้เลยเนี่ยผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพาพ่อแม่มาพักผ่อนนะครับก็ตั้งใจว่าจะไม่ถ่ายงานจะไม่ทำงานนะครับแต่ดวงสไตล์สาระตั้มนะครับในชีวิตผู้บริหารยุคใหม่มีปัญหาให้แก้ทุกวันตอนนี้นะครับแผนก production ของเราเนี่ยที่ดูแลช่องพื้นที่สื่อออนไลน์ต่างๆของสาระตั้มเนี่ยป่วยกันประมาณ 80% ของแผนกไปละนะครับทำให้เราไม่มีคนตัดเทปดองเพียบแต่ไม่มีคนตัดนะครับก็เลยปรึกษากับทีมงานว่าจะทำยังไงดีก็นึกได้นะครับว่าความจริงหลายคนก็ถามมาว่าเอ้ยคนหลงรสไม่ทำมาหรอความจริงเนี่ยเรามี EP หนึ่งของคนหลงรสนะครับที่ถ่ายไว้นานมากแล้วแต่ส่วนตัวนะตอนนั้นเนี่ยมันเป็น story ที่เหลื่อมล้ำกับการตามหาไคจูของผมอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ on เหมือนกันก็เลยกะจะกักไว้ก่อนแต่อ่ะไหนๆก็ไหนๆปล่อยก็ได้เพราะไม่ถ้าไม่ปล่อยอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรทุกคนดูแล้วเห็นความตั้งใจหรือยังครับขนาดนี้อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยแต่ก็โอเคนะครับย้อนกลับไปนะตอนนั้นเนี่ยผมเดินทางไปที่สตูลไปตามหาไคจูชนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมขออุบไว้ก่อนก็ลงทุนออกเรือนะครับเหมาเรือไปนอนในเรือผมจำไม่ผิด ประมาณ4 วัน 3 คืนเลยนะครับเต็มๆแล้วตอนนั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสไป collab กับต้องบอกว่าเป็นนักขายอาหารทะเลแนวหน้าของโอ้โหผมว่าของโลกก็ว่าได้ของประเทศไทยแน่ๆนะครับ บังฮาซานนะครับพ่อค้าออนไลน์หลักร้อยล้านป่านนี้ผมไม่รู้ว่าไปพันล้านหรือยังหรือจะหมื่น
แม่ฉันต้องได้กินกุ้งผัวฉันต้องได้กินกุ้ง
โอ้โหแต่เขาเก่งมากนะครับวิธีคิดเรื่องธุรกิจของเขาใครยังไม่ดูเนี่ยย้อนภาพกลับไปได้นะครับกับณตอนนั้นเนี่ยที่ผมเคยสัมภาษณ์และได้คุยกับเขาแต่ตอนนี้นะครับก็เห็นว่าบังฮาซานเนี่ยออกเรือมาใหม่ด้วยเขาครับพาทริปท่องเที่ยวแล้วก็เท่าที่เคยได้คุยกับพี่บังฮาซานเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยที่ผมไปเจอเขาเขาอยากออกตกปลาทะเลแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากตอนที่ผมบอกผมจะหาปลากลับมาให้เขาดังนั้น EP วันนี้เนี่ยจะเป็น mission ในการออกทะเลไปหาปลาไทยมาทำซาชิมินะครับให้พ่อค้าออนไลน์ หลักร้อยล้านเนี่ยบังฮาซานเนี่ยเก่งเรื่องขายซีฟู้ดเนี่ยลองชิมดูว่าเฮ้ยเขาบอกอาหารทะเลของเขาเนี่ยต้องสดต้องดีต้องทำดีๆไม่งั้นเขาไม่ขายนะครับ ปลาที่พวกผมไปอีเคจิเมะต้องบอกตกมาเองอีเคจิเมะถนอมมาให้เขาชิมเนี่ย จะเป็นปลาอะไรก็จะอร่อยถูกปากเขาหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เย่ กลับมาแล้วครับกับงานที่จะมันเยิ้มที่สุดแห่งปีกับงานครบรอบ 7 ปีร้าน Vapor Seafood Restaurant and Bar 19 พฤศจิกายนนี้มาอิ่มอร่อยจุใจกับเซตอาหารทะเลสดสดสุดคุ้มพร้อมดนตรีสดและกิจกรรมอีกมากมายลุ้นของรางวัลเพียบและงานนี้นะครับผมสาระตั้มและเพื่อนๆเช่นพี่ดีเจภูมิแก๊งเซียนรางและแขกรับเชิญอีกมากมายจะมาสร้างความบันเทิงให้ตลอดคืนอย่างใกล้ชิดสุดๆรีบจองเข้ามาที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะแล้วเจอกันครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับสาระตั้ม
เรามาแก้ปัญหาด้วยเงินครับสำหรับหมายที่เราไปกันเนี่ยได้ข่าวว่าเหยื่อปลอมตระกูลพวกเหยื่อจิ๊กเหยื่ออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างไม่ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมีการเหนียวโดยการสวัสดีครับสวัสดีครับโดยการ ซื้อหมึกนะครับอันนี้เราก็จ้างเรือปั่นหมึกแล้วก็ หาหมึกไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะเอาหมึกมาใส่ห้องเหยื่อเป็นแล้วเนี่ยจะเป็นเรียกว่าลูกกระสุนของเราในการยิงให้เข้าเป้าไปครับลุย ตอนนี้นะครับเราก็ย้ายหมายมานิดนึงนะครับขยับเหลี่ยมมาเป็นเหลี่ยมที่ ไตบอกมีโอกาสเจอไคจูที่เรามา ลุ้นกันอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องหาคือเหยื่อเป็นๆ นะครับผมก็เลยตอนนี้พยายามกระเตื้องมาขยับ หา เหยื่อไซส์ประมาณ2โลอีกสักตัวก็ลองทำงานหลากหลายแบบนะครับลอง jig cast กลางน้ำเหยื่อเรืองแสงอันนี้ผมลองหย่อนเหยื่อหมึกอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะหาเหยื่อได้ไหมแต่ถ้าหาเหยื่อไม่ได้ก็อาจจะหาสัตว์ใหญ่ยากหน่อยลุ้นกันครับ
ไปแล้วครับ
เข้าทางปั๊มหน่อย
หลุดไหมนี่หลุดไหมนี่ หลุดไหมนี่
เมื่อกี้ผมย้ำตั้ง2-3 รอบหลุดได้ไงวะมงยักษ์มงยักษ์ เอาเหยื่อขึ้นมาดูหน่อย
กดนี้มงแล้ว
ไม่เกี่ยวแต่เมื่อกี้ผมเปิดเกือบปิดหน้ากล้องไม่ได้อะ
ทำไมพี่ทำไม
แต่ วัด2-3 รอบไหนดูหน่อยผมว่าไอ้3 ทางจิ๋วผมอะแต่ก็อยู่นะก็ไม่รับไม่งา
สี่ที่วัดแล้วอะ
ก็ซ้ำนะ
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ครับผม
เวลาแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเขาไม่ได้แพ้ด้วยอะมันแค่แบบซวยอะเขาแค่ไม่ได้ลิขิตให้เรามาคู่กัน ซวยอะเขาแค่ไม่ได้ลิขิตให้เรามาคู่กัน งานตัดพ้อมาละ
ปลาอะไรครับเรามาติดตาม
อาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหา โอ้น้องหมึกเต็มเลย ใจน่ากินมากเลยอะ เข้าปาก
มันคือเหยื่อพี่
อ๋อ คือผมต้องการจะดูครับเดี๋ยวผมแล้วปล่อยสายไปไหนไม่รู้ หลุดเหรอ
หลุดไหม
เอ้า
เอา
หลุดไปแล้ว
หลุด
ไปแล้วครับ โอ้ย โอ้ย เอาโดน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 
อืมแล้ว
โอ้สัตว์ใหญ่ละสัตว์ใหญ่ละ
เอาแล้วโอ้ ย โอ้
อืม
ย
ดีๆนะดีๆนะเอ็มดีๆนะ
โอ้ยปล่อยยาวว่ะ
เอ็มเบรกแอปตัวนี้หนึ่งก็ได้
โอ
ระวังระวังเขาหินระเบิดเอ็ม
้
เดี๋ยวเสียโอกาส ปั๊มมันขึ้นมาหน่อยปั๊มเข็มนิดก็ยังดี เสียปลานะอย่าเสียปลานะเอาละครับ โดนขึ้นมาสูงไหมเอ็ม
เราจะได้เหยื่อที่เราต้องการหรือไม่
สูงนะ ไปเอ็มจะกลายเป็น MVP ของเราไหมมาลุ้นกันครับ
ใช่ปะ
น่าจะใช่พี่ หนัก
สัง
อืมในสังรอบเนี้ย
สังอีแล้ว
ไม่มีสังหันซ้ายหันขวาแล้ว
โอ้ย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 ไปแล้วครับ
อืมอืม
หลุด
ใช่
โอ้ยเอ็ม
อะไรเหรอ หลุดเหรอ
หลุดพี่
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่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 
เฮ้ย ไม่คนละตัว เมื่อกี้มันเด้งปึ๊กหลุดไปแล้ว
ไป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 ปั๊มนึงระวังนะ
ตัวหรือไม่ก็จะขอหลุดเกี่ยวกลางตัวอะไรอย่างเงี้ย เอ็มมาวางเดินตามเอ็มเดินตามเบ็ดมาดีกว่า ตอนนี้เข้ามา
เอาเลยเอาเลย
เอ็มเดินไปโน่นเอ็มเดินไปโน่นสายที่อยู่นี่
โทษครับ
สายจะหย่อนสายจะหย่อน พี่เก็บให้ก็ได้มาไม่อยากเสี่ยง เอาขึ้นดีกว่า
น่าจะคนละตัวพี่อันนี้เบามากเลย
ดูสายให้ดี
เมื่อกี้หนัก
ไม่เป็นไรมันยังมีโอกาสเป็นสิ่งที่เราตามหาเสียรันเวย์แล้วนะครับ ให้พื้นที่สื่อไต่เอ็มเต็มๆสองอย่างอะพื้นที่สื่อการประชาทัณฑ์อะ มันจะเป็นอะไรก็มาลุ้นกัน
สากไหมไม่สาก
น่าจะปลาสาก ไอตัวใหญ่ในไอตัวเมื่อกี้ได้หลุดไปแล้ว เพราะมันปึก มันก็มาปึ๊บ
มาแล้ว
ม
มง
ง เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยใช่
ไม่ใช่
แดงหลีเหรอ ไม่ใช่ แดงหลี เฮ้ยแต่เป็นปลาที่หาดูไม่ได้ง่ายนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับเห่าดงเหรอ แดงหางบ่วงผมเรียกแดงหลีเขาเรียกแดงหางบ่วงนะครับนี่เป็นปลาไม่ค่อยกินเหยื่อปลอมนะ
ไม่น่าจะใช่ตัวแรกที่ลาก
ตัวแรก
ใช่ไหม
ไม่ตัวละตัว
อ่ะมันน่าจะเป็นกระมง
มันลากหนักมันน่า
พี่ตัวแรกน่าจะกระมง
แล้วก็กัดต่อเคยใช้เหยื่ออะไรจัดให้พี่มั่งช่วยกันแคส
จะใหญ่กว่านี้นะ
แดงหางบ่วงนะครับหรือว่าผมเรียกว่าแดงหลีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปลาน้ำลึกนะครับจะตระกูลคล้ายๆพวกเหลืองหางวาฬนะครับเป็นฟูซิเลียร์ซึ่งคุณภาพเนื้อเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะครับก็เท่าที่จับตัวนี้ไปเนี่ยเนื้อค่อนข้างแน่นนะครับอันนี้เอาไปทำปลาดิบเนี่ยผมว่ารสชาติสุดยอดเลย สวยงาม ออกอมชมพูนะมันไม่เหมือนกับที่ผมเคยเห็นแดงเหยมันจะแดงกว่านี้เนาะ
อันนั้นมันจะแดงแล้วก็ท้องขาว
ตรงนี้เป็นออกเป็นแบบชมพูอมเหลืองนะโอ้สีสันสวยงามมากสุดยอดครับฝีมือไต่เอ็มเอาพี่เขาโดนเอาเกมจิกมาเอ็มรีบเปลี่ยนเรามา
เหมือนกับไม่ใช่ปลาเลยนะ
เอา
ติดเหรอพี่ติดหินมั้ง
เอาไปปล่อยให้พี่เลยเหรอ
น่าจะโดนยอดปะการังนะ
โดนเหรอ
ครับ
ติดยอดเหรอครับ
ยอด
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปดูลูกพี่หน่อยลูกพี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนอ่อนเหรอ
<laughs> ลุกให้ได้ก่อน <laughs> ลูกพี่คุณเป็นอะไรครับ
สมอยสมอย
โอเคครับมาเดี๋ยวเราช่วยกันทำงานเกมจิกทำงานงั้นพักเหยื่อหมึกแป๊บนึง งานเรืองแสงนะครับไป ไม่มีปลาปะ
ไม่มีอะพี่ได้ขวบจริง
วัดซะแน่นด้วย วัดแน่นซะด้วย
พ่อเลย
กะเอาเต็มอะ
เต็มเต็ม
กาเต็มข้ออะ
เต็มเต็ม
เรือสะเทือนเมื่อกี้ โดน
โอ้ย
เอาโดนแล้ว ขอให้เป็นพร้าวขอให้เป็นพร้าว มันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ้าวโดนแล้วเถียงด้วยเถียงด้วยเถียงด้วยตัวนี้เถียงด้วย โจ้ปลากิน โอ้ทริปนี้สาระตั้มจะเป็น MVP แล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยสู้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 เฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นมีลุ้น เฮ้ยผมไปเกี่ยวอ๋อไปเกี่ยวรอกไฟฟ้ามาด้วยหรือเกี่ยวรอกใคร เกี่ยวใช่ไหมสายใครครับแฮนด์ไลน์ อ้าวนี่ตาแดงตาแดง เย้ มาแล้วครับนี่คือปลากระมงตาแดงนะครับหรือ Big Eye Trevally เป็นหนึ่งในตระกูลกระมงที่ชอบหากินตอนกลางคืนนี่ถือเป็นไซส์ขนาดค่อนข้างเล็กเลยนะครับเหยียบประมาณน่าจะโลกว่าๆไม่ถึง2โลด้วยซ้ำแต่เชื่อหรือไม่ในครั้งนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการเพราะนี่เราจะไปทำเหยื่อต่อนะครับ แต่จะเป็นเหยื่อตกปลาไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ได้กระสุนปืนแล้วลุย แก้ข่าวครับ เมื่อกี้กระมงตาแดงใช้ไม่ได้ต้องมงพร้าวเท่านั้นมงพร้าวไซส์2โลเราหาปลาอะไรเนี่ยมันเรื่องมากเลยโอเคครับงั้นหาเหยื่อกันต่อลุย
มงพร้าวหาไม่ได้มงตาแดงแล้ว
ตาแดงแก้ขัดก่อน
ไม่ใช่ผมปล่อยตอนนี้เซ็ตมงเปล่าได้ใช่ไหมนะ เต้ากันเหนื่อยพี่น้อง
โอ้ยสายนี้แหละสายแห่งความหวัง
ใจเย็นๆตกปลาใหญ่ต้องใจเย็นๆแกปล่อยไส้ก็กล้ามขึ้นเลย ตะกัว3 โลอ่ะ
ตะกัว3 โล
ตะกัว3 โลปลา2 โล สาย600 ปอนด์
เราตกอะไรกันครับเนี่ย
ไคจูระดับ5ครับ ต้องตามหารอยแผ่นดินแยกครับ มันออกมาจากรอยแผ่นดินแยกครับ
ทำไรเนี่ยแต่เอ็ม
ช่วงหน้าใสไร้สิว
ตะบอลต้องเข้าเลยเนี่ย
พรีเซนเตอร์ทุกคนใช่ไหมเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยลืมตาจะไม่ขึ้นแล้วแสบตา
เอาล้างหน้าหน่อยเร็ว ล้างหน้าหน่อย
เออล้างหน้าหน่อยล้างหน้าหน่อย
แล้วก็
ล้างหน้าหน่อย
กำลังดีเลยกำลังดีเลย
รู้สึกยังไงกับความ
3
ที่ผมกลับมาแล้ว
4
สักพักผูกปลาเสร็จปุ๊บผูกเสร็จปุ๊บกลัว
นะ
กลับไปนอนเหมือนเดิม
เขาดูถูกเชฟโจ้
ดีแล้วเขาดูไม่ผิด
มาเพื่อผูก
ใช่
โอเค
โทรมา
ตรงนี้สัญญาณเต็ม เรียบร้อย
เอ้ารู้
เอาโดนแล้วแม่
เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดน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 มันต้องโดนมันต้องโดนนิดหน่อย เฮ้ยโจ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  เอาโดนแล้วโดนแล้ว
เอาแล้วโดน
ไปอะไร
โตบอลโตบอลโตบอล
เฮ้ยตัวไม่เล็กตัวไม่เล็กใหญ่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 
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
โตมอน
โตมอนโอ้ยโดน
ตัวนี้ตัวนี้
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
มีเงินไกลเปล่า มี
โอ้
มีเพื่อนมันไหม
เอ็มได้ยัง
นู่นไงอยู่นี่เนี่ย เอ็มได้ยังเอ็มเอ็ม พี่เบนซ์อ่ะผมไปดูเอ็มดิ
ปลาทูปลาหมึกอะไรก็ได้ เอาสายมา โอ้โหครับต่อหน้าต่อตานะ
มาเอ็มส่งคันมา
ไหนวะไหนวะ
ไปเนี่ยฝั่งซ้าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทันไหม
อยู่ครับอยู่
อยู่ไหนนะ
โอ้ยโอ้ยสวย นะฮะ โตมอนะครับเขาจะมาเป็นฝูงเขาช่วยกันล่าเหยื่อเป็นฝูงนะครับ ไม่ต้องไปเข้าใจผิดว่าเขาช่วยเพื่อนเลยนะครับเขามาแย่งกันกินอาหาร
อุ้ยลาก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 
เนี่ยฮะสมกับชื่อเขานะครับมาหิแปลว่าแข็งแรง mahi mahi ก็แปลว่าแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงมาก ใครจิ๊กอะไรอยู่ปะครับตายละโดนสายใครก็ไม่รู้เอ้ย มันร้อนอยู่นิดเดียวครับ โอเค
โอเค
รุดละโอเค มาครับตะขอหน่อยครับตะขอหน่อย ขอหัวนะครับขอหัวนะใจเย็นนะผมกันเวยให้แป๊บนึงผมจับลำให้จับลำให้ โอเค สวยงามนี่ตัวผู้ครับหัวจะเป็นเหมือนอีโต้เลยคนไทยเรียกว่า อีโต้มอญนะครับเหมือนมีดอีโต้ ก็ยังไม่เจอสัตว์ใหญ่นะครับแต่ก็ระหว่างทาง เจอเกม ตกปลาหลากหลายแล้วก็โชคดีได้เจอหนึ่งในปลาที่เราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับนั่นก็คือ mahi mahi หรือปลาโต้มอนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปลาที่ผมว่าหลายๆคนที่เริ่มดูรายการเรารู้จักอิเคจิเมะเริ่มรู้แล้วว่านำไปทำอาหารอร่อยจากที่ที่ผมเรียนจบมาที่ฮาวายเนี่ยเป็นปลาที่เรียกว่าขึ้นชื่อประจำเกาะเลยว่าใครไปที่หมู่เกาะฮาวายเนี่ยต้องกินปลาตัวนี้แต่ผมคิดว่าถ้าเอาไปให้บังฮาซันเขาดูเนี่ยเขาอาจจะงงว่าจริงเหรอปลาตัวนี้สามารถเพิ่มมูลค่าได้เป็นปลาเนื้อดีได้จริงเหรอครับก็เลยนี่เดี๋ยวรบกวนเชฟโจ้ทีม kaijin นะครับ จัด เมนูซาชิมิไปให้บังฮาซันลองชิมดูกันเป็นยังไงรอชมครับ อ้าวโอเค ตอนนี้เราก็พารถห้องเย็นของเรานะครับมาสู่ปากบารานะครับแล้วก็ป้ายของเราเนี่ยอยู่ด้านบนนี่แล้ว
ครับผม มาสตูลจะไม่เจอเขาได้ไง
เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งก็ว่าได้
ใช่
นะครับแต่ว่านอกเหนือจากอินฟลูเอนเซอร์คือเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับที่สร้างรายได้เป็นหลักร้อยล้านแล้ว
ว้า
นะวันนี้ก็เลยขอมาพูดคุยกับเขานะขอคุยที่มาที่ไปของความสำเร็จเขาหน่อยแล้วกันเขาขายอาหารทะเลแห้งผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ดูรายการแบบติดตามแบบลึกซึ้งเนี่ยนะเขาบอกเขาเคยดูอยู่บ้างแต่ผมคิดว่าปลาชนิดนี้ที่เราเตรียมมาให้เนี่ย
ครับ
mahi mahi เนี่ยเขาไม่น่าจะเคยทานดิบแน่นอน
คิดว่าไม่น่าจะ
ไม่น่าจะเคยทานเป็นซาชิมิแน่นอน
ใช่
ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์เขาด้วยเมนูพิเศษที่เราเตรียมมาให้เขากันนะครับ
โอเค
ไปพบกับเขาดีกว่านะครับไป อยู่ไหนเอ่ยสวัสดีครับพี่บอยอยู่ไหนครับอยู่ไหนนู้นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ โอ้
โอ้ยสวัสดีครับ
สาระตั้มมาเองเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Direct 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 แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง สวัสดีครับผ้ม
โอ สวัสดีครับ
นี่คนดังใน YouTube นะเนี่ย
แม่ว่าไปเป็นเกียรติอย่างยิ่งขออนุญาต
คนดังใน YouTube
ไอดอลผมมีคนหนึ่งนะครับบังฮาซันครับ
โอ้นี่ เนี่ยสวัสดีครับ
โอ้สำหรับช่องสาระตั้มจะเปิดบ้านให้ดูเลยโอ้โหสุดยอดมาก
ครับ ที่แรกที่แรก
โอ้โหที่แรกด้วย
แต่ที่แรก
ไปรอติดตามชมนะครับแต่ยังไงตอนนี้
ได้ครับ
เรียกว่าเป็นของฝากเล็กน้อยๆจากพวกเราผมกับเชฟโจ้และทีมนิดนึง
มีของฝากด้วยเหรอเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เราตามคอนเซ็ปต์ตกเองนักเลงพอเชฟโจ้หันหลังหน่อยนี่
อะไรนะ
เรา
ตกเองนักเลงพอ
นักเลงพออ้าวบังฮาซันเนี่ยทำเรื่องอาหารทะเลแห้งเยอะเคยได้ยินปลาชื่อเรียกว่าอีโต้มอญไหม
ครับ ใช่ เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินเคยทานไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
คนใต้เขาไปทำอะไรกินกันปกติ
แกงไงแกงส้ม
แกงส้มใช่ไหม แต่ยังไม่เคยกิน
ต้มยำแกงส้มทอด
แต่ว่าพวกเราเนี่ยคิดว่าด้วยเทคนิคเราสามารถยกระดับทำให้เขามีมูลค่าได้มากกว่านั้น
ใช่
วันนี้ก็เลยทำเป็นเมนูซาชิมิมาให้
หมายถึงว่ายกระดับให้มันมีราคา
ถูกต้อง
มันจะมีราคาถึงขนาดไหนมันก็เท่านั้นแหละ
คือถ้าเกิดเราขายเป็นปลาเค็มเนี่ยมันอาจจะตลาดแคบแต่ถ้าเกิดเราขายเป็นปลาดิบได้เนี่ยมันอาจจะไปพลิกแพลงเป็นเมนูได้หลากหลายมากขึ้นไง
ใช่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  อ๋อหมายถึงว่าปลาดิบทำเป็นปลาดิบ
ใช่
กินดิบ
ถูกต้องฮะอันนี้เราอิเคจิเมะเป็นเทคนิคพิเศษที่ผมอยากมาสอนให้บังฮาซันช่วยไปกระจายชุมชนเพิ่มด้วยเนี่ย
รับปากแล้วเนี่ย
ได้แล้วก็ได้ฮะ
มันแล้วมันจะคาวไหมเนี่ย
ลองดูลองดู
มันจะ อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
มาครับเปิดตัว
โอ้โห
เมนูเราครับ
โอ้โห
ซาชิมิปลา
มาที่โต๊ะไลฟ์ผมเลยโต๊ะไลฟ์ผมเลยอันนี้โต๊ะไลฟ์ผมนี่เขาเรียกว่าปลาอีโต้นะ
โตบอลมาโอ้ นี่ ใช่ปลาอีโต้ครับ
โต้มอน
และนี่คือทำยังไง <laughs> มันเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ก็ซาชิมิเนี่ยแหละครับแต่อันนี้เราจะบอกว่าสิ่งที่รายการพวกเราผมกับเชฟโจ้พยายามนำเสนอเทคนิคที่เราคุยอย่างอิเคจิเมะอะไรเนี่ย
ซาซิมิเลยอ๋อ ครับ ครับครับ
จุดประสงค์คือทำให้เนื้อปลาเนี่ยรสชาติสะอาดขึ้นบ่มได้นานขึ้นเสียยากขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นปลาที่เรา
อืม อ๋อ ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
drain เลือดมาอย่างดีเอาเลือดออกจะได้ไม่เหม็นกลิ่นคาวเลือดนะครับแล้วก็มีการบ่มแห้งโดยการใช้เกลือน้ำตาลเพื่อรีดน้ำออกมารสชาติเนื้อปลาจะเข้มข้นขึ้น มีทั้งซอสนิกิรินะครับเป็นโชยุที่เราปรุงแต่งเอง มีวาซาบินะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของร้านผมเองเหมือนกัน
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านเวเปอร์นะครับมาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญนะ ไม่เคยกินนะครับทุกคนนะผมไม่เคยกินจริงๆในชีวิตผมเนี่ย
ถ้าอยากสัมผัสรสชาติปลาชัดๆผมว่าแตะโชยุบางๆบางๆนิดเดียวก็ค่อยกินกับซีฟู้ดเพราะซีฟู้ดจะหนักแน่น
ไหน ผมกินแบบนี้เลยได้ไหม
ได้ลองดู
กินไปแล้วยังไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
แป๊บนึงยังไม่รู้ ขอเวลาเคี้ยวแป๊บเดียว มันนุ่มไม่มีคาวเลยอ่ะทำไมทำปลาได้ไม่มีคาวอ่ะ
แม่
มันกินเหมือนกับเป็นอาหารที่พิเศษแบบร้อยจัง ร้อยจังร้อยจัง
โอ้
ได้เลยได้เลยได้เลยนั่นแหละมันใช้คำนี้ได้อย่างเดียวตอนนี้
ผมชอบ energy เขามากเลยเชฟโจ้ไปฝึกอย่างนี้บ้างได้ไหมมีสักคำหนึ่ง
ได้
มาลองชิมดูครับลองชิมดู
อร่อยแบบนี้ นี่ต้องกินคู่กันไหม
สลับกันทานได้ครับก็แล้วแต่ชอบใช่ความจริงไม่มีผิดไม่มีถูกครับสิ่งที่เราอยากนำเสนอก็แค่เพียงว่ามันไม่ได้สำคัญว่าปลามาจากทะเลไหนแต่สำคัญว่าคุณใส่ใจถนอมยังไงมา
วิธีการกินนะ อ๋อ ปกติมันจะเป็นปลาไซมอนอย่างนี้นะ
ใช่ไหม
แต่นี่ปลาบ้านเรานี่ทำได้นะ
ได้
เฮ้ย
แล้วผมเชื่อว่าทำได้ไม่แพ้กันด้วย
แล้วไม่แพ้เลยเนี่ยใช่
ใช่
สุดยอด
นะ
ได้เลยได้เลย ได้เลยเนี่ยยังเอาเนี่ยได้เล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 ยร้อยจังร้อยจังนี่คือ
โอ้โหแน่นอนเหรอ
แน่นอนแน่นอน
เหมือนมาเล่นอาโรบิกยังไงก็ไม่รู้อีกนิดนึงผมจะมา
ได้ได้
อาโรบิกยืดเส้นเลย
เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะครับผมไม่รู้จะอธิบายคำไหนดีอะมันไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนคือของสดมันก็ต้อง
ขอบคุณมากครับ
ข่าวใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่มันทำยังไงผมอยากเรียนเลยวิชานี้มีสอนไหม
เนี่ยเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวเราจัดให้นะครับใครติดตามอยู่เนี่ยเดี๋ยวช่องสาระตั้มเราจะมาเรียกว่าพูดคุยกับบังฮาซานนะครับเพราะเปิดบ้านให้เราเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
ได้ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยเจ้าแรกเลย
นะครับฮะว่า บังฮาซานผ่านอะไรมาบ้างใส่ใจวัตถุดิบทะเลไงจนถึงทำยอดขายได้เรียกว่าหลักร้อยล้าน
ครับ 400 กว่าล้าน400 กว่าล้าน
400 กว่าล้าน
ครับ400 กว่าล้าน
ผมไม่ขายหมู่บ้านนะผมมาขายปลาเค็มกับพี่แทนได้ไหมถ้าเกิด400 กว่าล้านเนี่ยผมไม่ขายบ้านแล้ว
400 กว่าล้าน
โอเคนะครับยังไงนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะมีคลิปต่อโดยการที่พวกเราจะสอนบังฮาซันอิคิจิเมะกับเขาได้ท้าเราให้คิดเมนูพิเศษอันนี้น่าจะเป็นคลิปในช่องของบังฮาซันใช่ไหมครับอันนี้ตอนนี้มีช่อง
ได้ครับ ได้ครับ ใช่
YouTube แล้วเช่นเดียวกัน
ใช่ครับนี่ยังกินอยู่อีกเนี่ย
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยไหม
อารมณ์ค้างช่อง YouTube ก็บังฮาซันครับ TikTok ก็บังฮาซันครับเพราะบังฮาซันมีแค่คนเดียว
นี่ไม่ธรรมดาจริงนะครับโอเคก็สำหรับ EP นี้ผมว่าวัตถุดิบท้องทะเลไทยนะครับถ้าคุณตั้งใจรังสรรค์แล้วเก็บมาเนี่ยมันสามารถสร้างมิติรสชาติที่เรียกว่าไปได้ไกลนะครับ
เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าเพิ่มมูลค่ายังไงนี่มันเปล่งปลั่งผิวพรรณมีนวลมีนวลมันอธิบายไม่ถูก
ยิ่งมีโอกาสได้มาเรียกว่าให้นักการตลาดออนไลน์ระดับโลกขนาดนี้ชิมเนี่ยผมว่าเราจะเป็นกระบอกเสียง
ใช่ โอ้ที่ผมขายได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ยถ้ามันส่งได้นะผมขายได้สบายเลยนะเอาเริ่มประมูลที่1 บาทเอาให้เท่าไหร่5
ใช่ไหม เนี่ย จับมือกันเป็นกระบอกเสียง
บาทเอาจากไหนเนี่ยประมูลได้ แล้วดูคนทำซะก่อนไม่ธรรมดา
โอ
ดังนั้น้เนี่ย
ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันมีราคาแน่นอนขายได้สบายเลยเนี่ย
เนี่ยครับผมคาดหวังว่าอยากให้พี่บังฮาซันเป็นกระบอกเสียงให้ชาวใต้และคนไทยทั่วทั้งประเทศนั่นแหละเห็นคุณค่าของเรียกว่าทรัพยากรของไทยนะครับ
ใช่ ใช่ พอดีผมมีไอเดียเกี่ยวกับปลาสดแบบนี้อยู่แต่ผมไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าวันนี้ผมรู้ความจริงขอบคุณมาก
โอ้ยินดีครับยินดี
ขอบคุณมากผม ได้อะไรบางอย่างแล้วจากเมนูนี้เลยขอบคุณจริงชาวบ้านได้ทำแน่นอนเดี๋ยวเราดูกัน แต่ว่าต้องสอนเราก่อนแทงเอาเลือดออก
เยี่ยมครับ ได้เลย เอาเป็นว่านี่แค่น้ำจิ้มนะครับเริ่มจากคนหลงรสนะครับว่าเดี๋ยวชมกันต่อมีบังฮาซานในช่องสาระตั้มเดี๋ยวสาระตั้มเชฟโจ้ไปช่องบังฮาซานด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กด
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
subscribe เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับร้อยจัง ร้อยจังร้อยจังได้เลยได้เลยได้เลย
ออกกำลังกายเหงื่อก็มาแล้ว